สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
มาดูความคืบหน้าคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยนะคะหรือว่า Entertainment Complex ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ค่ะ
13 มกราคมที่ผ่านมานะคะที่ประชุมเนี่ยก็เห็นชอบพรบเรื่องของ Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรนี่แหละค่ะก็เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลอยากจะมีสถานบันเทิงครบวงจรเป็นนโยบายที่รัฐบาลมีการแถลงต่อรัฐสภานะคะเพื่อที่จะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่า man-made destination หรือว่าจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สร้างโดยคนนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจและแน่นอนเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลด้วยก่อนหน้านี้เราได้ยินอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณชินวัตรมีการพูดถึงความชัดเจนในการผลักดันโครงการ Entertainment Complex นะคะว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศค่ะทั้งหมด 5 แสนล้านบาทก็จะมีการสนับสนุนให้บริษัทที่เข้ามาลงทุน Entertainment Complex นี้นะคะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลท.ในอนาคตด้วยก็น่าจะทำให้โครงการนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของการกำกับดูแลนะคะคุณผู้ชมที่หลายฝ่ายกังวลนั้นในส่วนของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรก็บอกว่าในส่วนของการกำกับดูแลก็จะต้องมีการจัดตั้งขึ้นมาเป็นคณะกรรมการที่เข้ามาดูแลรับผิดชอบนะคะซึ่งคณะกรรมการก็จะมีหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายของสถานบันเทิงแบบครบวงจรจะมีคณะกรรมการบริหารจัดตั้งสำหรับเรื่องของการกำกับการประกอบกิจการสถานบันเทิงแบบครบวงจรจะมีกำหนดแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆในการอนุญาตให้ประกอบสถานบันเทิงครบวงจรการดำเนินการหรือการพิจารณาต่างๆก็จะต้องจัดทำแบบรัดกุมแล้วก็มีเป้าหมายนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนตลอดจนเรื่องของการแก้ไขปัญหาการพนันที่ผิดกฎหมายที่มีในปัจจุบันด้วยซึ่งถ้าทำได้แบบนั้นก็จะส่งผลดีนะคะต่อเศรษฐกิจแล้วก็ต่อประเทศในระยะยาวทีนี้ในมุมของการพยายามจะผลักดันกฎหมายนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะผลักดันกฎหมายให้ได้ภายในปีนี้ค่ะซึ่งปัจจุบันในแง่ของกระบวนการรักษาในแง่ของกระบวนการทำข้อมูลหรือว่าการศึกษาเนี่ยก็จะมีการเทียบเคียงกับกรณีตัวอย่างอย่างที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะสิงคโปร์เนี่ยเขามี Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรมานานแล้วค่ะซึ่งในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะมีสัดส่วนของธุรกิจที่เป็นประเภทคาสิโนเนี่ยประมาณสัก10%เท่านั้นโดยรวมจะเป็นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ภายในสถานบันเทิงแบบครบวงจรก็จะมีทั้งศูนย์การค้าหอประชุมเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็เวทีแสดงนิทรรศการทุกอย่างจะถูกรวมอยู่ในพื้นที่เดียวซึ่งถ้าทำแบบนั้นได้ก็จะเป็นจุดสำคัญในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในอดีตสิงคโปร์เขามีสถานที่ท่องเที่ยวน้อยนะคะพอเขาสร้างสถานบันเทิงแบบครบวงจรก็เป็นเหมือนตัวที่เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดการท่องเที่ยวแล้วมันก็ส่งผลต่อ GDP ของสิงคโปร์ให้ปรับตัวสูงขึ้นมากฉะนั้นในมุมของนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจค่ะว่าถ้าไทยเราทำแบบนั้นได้ก็จะถือว่าคล้ายคลึงกับสิงคโปร์แล้วก็จะก่อให้เกิดผลดีกับประเทศด้วยค่ะ
ที่น่าสนใจนะคะสำหรับโครงการนี้เองก็จะมีโครงสร้างในการดูแลทั้งหมด 3 ระดับ นั่นก็คือคณะกรรมการนโยบายระดับสูงก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่าคณะกรรมการกำกับดูแลมีปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นกรรมการด้วย และสำนักงานกำกับดูแลที่จะมีการจัดตั้งขึ้นใหม่นะคะสำหรับไทม์ไลน์ในการดำเนินการตอนนี้ร่างพรบอยู่ระหว่างการตรวจพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา และหลังจากนั้นเองก็คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรภายในประมาณเดือนมีนาเมษาของปีนี้นะคะแล้วก็จะใช้ระยะเวลาพิจารณาประมาณ 9 เดือนค่ะหลังจากนั้นก็จะเริ่มกระบวนการจัดตั้งหน่วยงานกำกับดูแลการคัดเลือกผู้ลงทุนแล้วก็การก่อสร้างที่คาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีค่ะในประเด็นนี้หลายคนก็อาจจะมีหลายความเห็นเหมือนกันนะคะว่ามีคาสิโนถูกกฎหมายมี Entertainment Complex แบบนี้จะส่งผลดีอะไรต่อภาวะเศรษฐกิจกันบ้างนะคะซึ่งทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยถึงผลการศึกษาของทางกระทรวงการคลังด้วยนะคะบอกว่าโครงการนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจคาดว่าจะทำให้ GDP เนี่ยโตอีกประมาณ 0.2% ในช่วงที่มีการก่อสร้างด้วยเพราะว่าในช่วงที่มีการก่อสร้างแน่นอนก็จะมีการจ้างงานเกิดขึ้นด้วยแล้วก็จะส่งผลต่อ GDP บวกอีก 0.7% นะคะหลังจากเปิดดำเนินการแล้วแล้วก็จะมีการจ้างงานไม่ต่ำกว่า 20,000 ตำแหน่งแล้วก็สร้างโอกาสให้กับธุรกิจ SME อีกมากมายด้วยในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอีกเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็เก็บรายได้เข้าภาครัฐอีกจำนวนมากด้วยค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ มันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการลงทุนค่ะ ในรายละเอียดของการลงทุนในโครงการสถานบันเทิงแบบครบวงจร จะต้องเป็นการลงทุนแบบใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่สามารถต่อยอดจากการลงทุนในโครงการเดิมได้ เนื่องจากว่ามันจะต้องทำให้เกิดการลงทุนอย่างแท้จริง โดยจะเน้นเรื่องการพัฒนาที่ดินของรัฐเป็นหลัก แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีความพร้อมนะคะ ในด้านของโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคม รวมถึงจะต้องอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าจะได้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยค่ะ ก็จะต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทย แต่ไม่ได้จำกัดเรื่องของสัญชาตินะคะ เพราะว่าจะมีการเขียนกฎหมายว่าให้ผู้ลงทุนจะต้องมีทุนจดทะเบียน 10,000 ล้านบาท เพื่อเป็นการคัดกรอง ให้รู้ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจเป็นเบอร์ใหญ่นะ บริษัทมีขนาดใหญ่เป็นนักธุรกิจตัวจริง การทำโปรเจกต์ขนาดนี้อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมมันต้องมีความพร้อมมากๆ มีศักยภาพมีประสบการณ์ และต้องเคยทำธุรกิจประเภทนี้มาก่อนด้วยพร้อมกับย้ำว่าในส่วนของคณะกรรมการที่จะจัดตั้งขึ้นในอนาคตนะคะ ก็จะต้องเขียนกฎหมายให้รอบคอบ รัดกุม โปร่งใสตรวจสอบได้ และรัฐเองก็จะได้ประโยชน์จากมิติต่างๆ ทั้งจัดเก็บภาษีมิติทางสังคม และสิ่งปลูกสร้างด้วยค่ะ
รัฐบาลเองก็คาดหวังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าการแจ้งเกิด Entertainment Complex ในประเทศไทยเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยและที่แน่นอนจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนนะคะสำหรับ man-made destination แบบนี้นะคะหรือว่าเป็นที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแบบน่าสนใจแบบนี้นะคะก็ น่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1 แสนล้านบาท แล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มอีกประมาณ5% ถึง10%ต่อปีด้วย กระตุ้นการใช้จ่ายนอกฤดูการท่องเที่ยวหรือว่าในช่วง low season อีกประมาณ13%ด้วยนะคะทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวมาที่ประเทศไทยเนี่ยสม่ำเสมอตลอดทั้งปีด้วย แล้วก็จะเพิ่มการใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวนะคะเป็น 66,000 กว่าบาทต่อคนต่อทริปจาก 44,000 บาทต่อคนต่อทริปค่ะ เทียบอย่างกรณีของสิงคโปร์เองก็มีคาสิโนเหมือนกัน โครงการลักษณะแบบนี้นะคะ สร้างรายได้ให้กับสิงคโปร์ปีละประมาณ 50,000 ล้านบาท แล้วก็มีรายได้ต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่ประมาณ 20,000 บาทด้วยค่ะสำหรับ Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรสร้างขึ้นนะคะ ก็จะมีแหล่งรวมความบันเทิงที่หลากหลาย แล้วก็มีการก่อสร้างหลายอย่างด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าก็มีโรงแรมระดับ 6 ดาว มีสวนสนุก มีทั้งสนามกีฬา ร้านอาหาร ไนท์คลับ ผับบาร์ สถานที่จัดงานประชุมนะคะ พื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย แล้วก็สินค้าโอท็อปด้วยสระว่ายน้ำสวนน้ำ ยอชแล้วก็ cruising club รวมไปถึงคาสิโนแล้วก็กิจการอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ
ทีนี้มาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมในส่วนของรายละเอียดของการจะเข้ามาลงทุนบ้างว่าเอกชนจะต้องมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ค่าใบอนุญาตประมาณเท่าไหร่สถานที่เป้าหมายที่จะจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรจะไปอยู่ตรงไหนของประเทศไทยบ้างเริ่มต้นดูกันที่ทุนจดทะเบียนของบริษัทเอกชนที่จะเข้ามาลงทุนกันก่อนนะคะจะต้องมีทุนจดทะเบียน 10,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็จะได้ใบอนุญาต 30 ปีต่อได้คราวละ 10 ปีค่าใบอนุญาตอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่ารายปีอีกปีละ 1,000 ล้านบาทรวมถึงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาข้อเสนอของเอกชนโดยที่จะต้องมี 5 พื้นที่เป้าหมายนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการลงทุนเนี่ยก็ต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทด้วย 5 พื้นที่เป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ว่าจะไปจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรในประเทศไทยก็จะเน้นพื้นที่ท่องเที่ยวเป็นหลักแล้วก็เป็นจุดหมายด้านการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เขารู้จักอยู่แล้วในประเทศไทยค่ะอาจจะอยู่ที่กรุงเทพ2แห่งนะคะไปพัทยา1แห่งไปภูเก็ต1แห่งแล้วก็เชียงใหม่อีก1แห่งค่ะซึ่งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลเองจะเดินหน้าผลักดันในส่วนของการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวโดยใช้โมเดลที่คล้ายคลึงกันกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวไทยให้กลายมาเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกจะเน้นสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ครบวงจรที่เหมาะสมนะคะเช่นเดียวกับโมเดลที่หลายๆประเทศเขาประสบความสำเร็จจากการทำไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเก๊าหรือว่าลาสเวกัสค่ะ
แล้วก็มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าตอนนี้มียักษ์ใหญ่ถึง 6 รายที่แสดงความสนใจเข้ามาแล้วค่ะ ซึ่งคุณสมบัติอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมจะต้องเป็นบริษัทที่ทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท และจะต้องมาลงทุนในบ้านเรานะคะไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทด้วยที่สำคัญจะต้องมีประสบการณ์ในลักษณะของโปรเจกต์ในระดับนานาชาติที่คล้ายๆกันแบบนี้แล้วก็มีแผนธุรกิจที่ครอบคลุมด้วยสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกพื้นที่ในเบื้องต้นจะต้องเป็นที่ดินของรัฐบาลที่มีขนาดไม่ต่ำกว่า 300 ไร่ มีระบบคมนาคมขนส่ง สาธารณูปโภคก็จะต้องพร้อมด้วยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ แล้วก็มีความพร้อมทางด้านระบบโครงสร้างพื้นฐานระบบการเงินด้วยทำไมประเทศไทยจะต้องเร่งมือทำ Entertainment Complex ในตอนนี้ เพราะว่าถ้าเราไปดูใกล้ๆบ้านเราสิงคโปร์ก็มีแล้วนะคะเราก็มีอย่างประเทศญี่ปุ่นเองโอซาก้าเขาก็เตรียมที่จะเปิดแล้วด้วย ผู้ประกอบการหลายรายก็เลยมองว่าประเทศไทยจริง ๆ แล้วเป็น destination หรือว่าจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพสูงมากๆนะคะ เพราะว่ามีความพร้อมหลายอย่างทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งการท่องเที่ยวของบ้านเราก็โดดเด่น ทางสิงคโปร์เองก็หลายคนก็มองว่าสิงคโปร์ก็คงจะไม่อยากให้ประเทศไทยสร้าง Entertainment Complex เท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในอนาคตของสิงคโปร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ